ให้จะให้เขาซูมอะไรบ้างให้ลองพิจารณาดูแต่ละคน
การซูมก็คือการซูมเข้าไปครับ การซูมเข้าไปคือการเหมือนเราใช้กล้องโทรทัศน์ครับ กล้องโทรทัศน์นั้นก็จะเป็นการใช้กล้องโทรทัศน์นั้นการซูมเข้าไปหรือว่าให้เห็นว่ารายละเอียดเป็นยังไงครับประมาณ ก็คือ ผมก็จะยกใจจิตพิจารณาเรื่องส้มให้ฟังครับ
ฟังแล้วเข้าใจไหมครับ อันนี้ออกมาจากปากของน้องไนซ์นะครับ ผู้นำแห่งลัทธิเชื่อมจิตนะครับ กับไอ้คำว่าซูมเนี่ยนะครับ ยังไม่จบไม่สิ้น หลังจากที่มันเป็นประเด็นไปนะครับ ว่าเอ๊ะอะไรกัน ซูมเท่ากับวิปัสสนากรรมฐานนะครับ ซูมเนี่ยคืออะไรนะครับ น้องไนซ์บอกซูม ซูมเนี่ยซูมอะไร ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ครับ น้องไนซ์นะครับ มาพูดเองครับ เหมือนจะมีการคุยกันผ่านซูมเนี่ยแหละนะครับ มีการพูดคุยกับบรรดาลูกศิษย์ต่างๆ และก็มีการอธิบายคำว่าซูมนะครับ แม่เนี่ยนั่งข้างบอกเลยว่าเดี๋ยวน้องอยากจะพูดถึงคำว่าซูมหน่อยนะครับ น้องไนซ์ก็อธิบายซูมนะครับ ไปพูดถึงส้มถึงนาฬิกาและกล้องโทรทัศน์ งงเลยนะครับ กล้องโทรทัศน์คืออะไร เนี่ยครับ อันนี้คือเด็ก ที่มีอายุเพียงแค่แปดขวบนะครับ ที่ออกมาอธิบายถึงคำว่าซูมนะครับ แล้วก็ให้ลูกศิษย์เนี่ย มาขึ้นมาอธิบาย คือชื่อคุณจอมอะไรเนี่ย อธิบาย อธิบายก็ดีนะ ผมฟังคุณจอม ผมฟังคุณจอมเข้าใจกว่าฟังน้องไนซ์ แต่น้องไนซ์บอกตกนะครับ คะแนนเต็ม ยี่สิบเอ็ด ให้ สิบสอง นี่นะครับ ก็คงยังวนเวียนอยู่กับคำว่าซูม ลองไปดูครับ
อ้าวน้องบอกว่าวันนี้น้องจะจะลองคุยอ่าในเรื่องของซูมให้จะให้เขาซูมอะไรบ้างให้ลองพิจารณาดูแต่ละคน
การ เรื่องซูม การซูมก็คือการซูมเข้าไปครับ การซูมเข้าไปคือการเหมือนเราใช้กล้องโทรทัศน์ครับ กล้องโทรทัศน์นั้นก็จะเป็นการใช้กล้องโทรทัศน์นั้นการซูมเข้าไปหรือว่าให้เห็นว่ารายละเอียดเป็นยังไงครับประมาณ ก็คือ ผมก็จะยกใจจิตพิจารณาเรื่องส้มให้ฟังครับ
เรื่องอะไรนะคะส้ม
ส้ม ส้ม อย่างแรกส้มก็จะ เป็นส้ม นาฬิกาก่อน เป็นส้มแบบแบบปกติ จากนั้นพอนานไปเรื่อยๆส้มเริ่มเหี่ยวเฉาครับ อันนี้ไม่นับแบบมีคนกินนะครับ พอนานไปเรื่อยส้มก็เหี่ยวเฉาครับ เหี่ยวเฉานานไปเรื่อยเปลือกส้มเริ่มแบบ เริ่มจะแบบ ดำครับ พอนานไปเรื่อยก็จะ เกิดอาการส้มที่เสียไปแล้ว พอนานนานนาน ไปก็เท่ากับส้มนั้นก็จะร่วงหล่นแล้วก็เสียแล้วก็คือทำอะไรไม่ได้ครับ คือเหมือนแบบใช้อะไรไม่ได้ครับ
คือพิจารณาลงไปให้ลึกโดยละเอียดก็เหมือนที่อาจารย์สุชีพพูดอืมให้คนอื่นลองซูมดูบ้างเอาเรื่องอะไรดี
การซูมครับ ให้ทุกคนยกตัวอย่างการซูมขึ้นมา
อ่าให้ยกตัวอย่างอ่ะ
ให้ใครใครใครก่อนดีคะ
ให้ใครก่อนอ่ะคุณอ่าทุนจอมก่อนก็ได้อ่ะจอมลองยกตัวอย่างเรื่องเรื่องที่น้องสอนในเรื่องตรงนี้แล้วก็เราได้ลองไปซูมเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
โอเค
ได้ยินแล้วค่ะ
ได้ยินแล้ว
ส่วนตัวที่ผมผมซูมบ่อยๆก็คือในขั้นตอนของวิปวิปัสสนากรรมฐานนะครับคือการน้อมจิตพิจารณาเรื่องของกายสังขารครับการเกิดแก่เจ็บตายครับเห็นถึงความไม่เที่ยงครับผมครับก็ตั้งแต่เกิดก็คือแบบตั้งแต่ อ่าออกจากท้องแม่มีเริ่มคลานเริ่มยืนเริ่มเดินเริ่มนั่ง ก็ก็เติบโตเป็นวัยรุ่นเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นเสร็จก็เริ่มเป็นผู้ใหญ่ก็ทำงงทำงาน แล้วก็เริ่มชรามีผิวหนังก็เริ่มหย่อนตาก็ผิวหนังก็เริ่มเหี่ยวผมก็งอก เริ่มเริ่มเจ็บเริ่มป่วยสุดท้ายก็ เอ่อเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่าป่วยแล้วก็แบบ เอ่อกายสังขารก็เริ่มก็สุดท้ายก็คือตายอะนะครับพอตายเสร็จก็ร่างกายก็เริ่มผุพังเน่าเปื่อยไปไปไป ไปเรื่อยๆอะครับสุดท้ายก็กลายเป็นผงธุลีดินครับผม ก็เห็นถึงความไม่เที่ยงครับ สาธุครับอาจารย์
ละเอียดหรือยัง ละเอียดหรือยัง
ยังครับ
อ๋อ
ยัง
น้องบอกยังไม่ละเอียด
ยังไม่ละเอียดค่ะ ให้คะแนนเท่าไหร่ดี
ให้คะแนนเท่าไหร่
ครับ
มันจะ
เต็ม เต็มยี่สิบเอ็ด
คะแนนเต็มเท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ด
ให้คะแนนยี่สิบเอ็ดจากคะแนนเต็มเท่าไหร่
น้อยน้อยให้สิบสอง
ให้สิบสองจากคะแนนเต็มยี่สิบเอ็ด
ยังถือว่าตกครับ
ครับสาธุครับ
ยังถือว่า
ถือว่าตก
<laughs> ครับผม
Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิง ครบครันมาเสิร์ฟให้คุณ อย่าลืมติดตาม Thainews ของเราได้ในทุกช่องทางครับ